ชื่อของลิลลี่เหงียนเป็นที่สนใจมากขึ้นจากการที่น้องโดนโกงอ่ะเราต้องต้องยอมรับว่าเป็นแบบนั้น
ค่ะยอมรับ
ใช่ไหมคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยการโดนโกงของน้องเกิดจากการที่หนูมีความฝันว่าอยากเป็นดารา
ใช่ค่ะ
นี่คือความฝันของหนูตั้งแต่เด็กเลย
หนูจำได้หนูก็อยู่ในกระจก แล้วหนูก็คิดว่าหนูเป็นนางเอก
อ่ะ
ณ ตอนนั้น
ค่ะ
หนูคิดว่าหนูเป็นดาราไปแล้ว แล้วหนูก็เล่นเล่นกับตัวละครตัวเองอะในกระจก แล้วตอนนี้หนูก็เล่นจนติดเป็นนิสัยแล้วหนูก็ออกจากตัวละครนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ
หนูก็ไม่รู้ว่านี่คือลิลลี่ตัวจริงหรือว่าลิลลี่
หรือละคร
เป็นละครหนูไม่รู้เลย จริงๆ
ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมฮะเราเกิดมาในครอบครัวแบบ สบายมากรวยแต่กำเนิดหรือลำบากลำบนหรือประมาณไหนอะฮะ
ป๊าป๊าเนี่ยพ่อจริงๆเป็นคนเวียดนามค้าไม้กฤษณาแล้วก็ค้าเหล็กถามว่าบ้านรวยไหมก็พอมีพอกินนะหนูคิดว่าอย่างนั้น
แต่ในชีวิตตอนเด็กๆนั้นก็ต้องยอมรับว่าครอบครัวไม่ได้อบอุ่นมาก
หนูจำไม่ได้จริงๆว่าภาพที่พ่อแม่รักกันตอนไหนแล้วเสียงหัวเราะของครอบครัวคือตอนไหนหนูจำไม่ได้จริงๆหนูจำได้ก็คือพ่อแม่ทะเลาะกันมีปัญหากันตีกันพูดเหมือนละครเลยนะมันเป็นน้ำเน่าเลยค่ะพ่อก็เอาคนใช้มาเป็นภรรยาตอนที่เขาเป็นคนใช้นะพี่เลี้ยงเขาดีมากเลยค่ะแต่พอมาเป็นภรรยาแล้วแม่ออกจากบ้านไล่แม่ออกจากบ้านเขาเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งตีหนูตีน้องตีทุกคนหนูมีน้องสาวสองคนน้องชายหนึ่งคนแล้วน้องสาวตัวเล็ก
อืม อืม ค่ะ
สุดท้อเขาออกให้ไปอาบน้ำหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ด้วยเด็กที่มันเล่นอ่ะเขาก็ตีนิ้วมือนิ้วน้องหนูหักแบบนี้เลยนะ
อ๋อ
พวกเราสามพี่น้องก็ลุมกัดลุมกัดตีเขาอ่ะ
สู้เท่าที่เด็กจะสู้ได้
ใช่ก็ตอนนั้นพ่อไปทำงานใช่ไหมคะแล้วพ่อก็กลับมาพอดีพ่อมาเห็นภาพนั้นแล้วพ่อหนูก็ถีบเขาทะลุฝาเลย
ค่ะ
ว่าทำลูกฉัน
อ๋อ
ใช่แล้วก็บอกว่าฉันให้เธอมาเลี้ยงดูลูกฉันนะไม่ได้ให้เธอมาตีลูกฉันอะไรแบบ
อืมซึ่งในตอนนั้นเองลูกๆก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณพ่อยังปกป้องเราอยู่นึกว่าจะเข้าข้างแต่แม่เลี้ยง
ใช่ นั่นคือเป็นความทรงจำที่ทำให้หนูประทับใจมากหนูไม่เคยมีมีบทบาทที่แบบว่าเคยไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นหรือมีเพื่อนเหมือนคนอื่นหนูไม่มีชีวิตหนูมีแค่พี่น้องครอบครัวแค่นี้
ค่ะ
ขออนุญาตแปลว่าเราไม่ได้ไปโรงเรียน
เคยเรียนที่ประเทศลาว
อืม
แต่ไม่จบป สี่
ทำไมอะคะตอนนั้น
อืม
หนูหนีออกจากพ่อเลยเพราะไม่ชอบแม่แม่เลี้ยงอยากอยู่กับแม่มากกว่าแล้วไปเจอแม่แม่ก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะเขาก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวเด็กเสิร์ฟอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าค่ะ
หนูก็ไปขออยู่กับแม่แม่ไม่ให้อยู่พอออกจากพ่อแล้วแม่ไม่มีอะไร
ค่ะ
แม่ไล่หนูกลับไปหาพ่อเพราะว่าหนูจะได้เรียนจะได้กินดีอยู่ดีมากกว่าอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ยอมไปจำได้เลยว่าตอนนั้นก็ฝนฝนตกแม่ไม่ให้หนู
อืมอืม ค่ะค่ะ อยู่
เข้าไปในบ้านหนูก็ตากฝนจนเป็นไข้อ่ะเขาถึงยอมหนูอ่ะล้างจานช่วยแม่ใช่ไหมคะแล้วหนูก็ยกจานเยอะแล้วมันก็แตกตรงนั้นเลยค่ะเจ้าของร้านจะเอาไม้คีบถ่านร้อนๆจะมาฟาดหนูอ่ะ
อืม
แต่ว่าแม่ของหนูเอาตัวบังเอาไว้
ค่ะ
หนูก็เลยคิดในใจว่าหนูจะไม่อยากลำบากแบบนี้
หนูจะไม่ยอมลำบากแบบนี้
ใช่แล้วก็ถ้าหนูมีแฟนจะไม่ให้แฟนตีเขาต้องรักหนูให้มากมาก
อืม
ห้ามเหมือนพ่อ
แล้วหนูเข้ามาอยู่เมืองไทยตอนไหนอะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะเจ็ดแปดขวบแล้วค่ะแม่เนี่ยมามีแฟนใหม่
อืม
มาป้าบุญธรรมที่เมืองไทยหนูก็เป็นลูกติดแม่มาค่ะ
ค่ะ